โขนพระราชทานนี้เป็นสิ่งที่คนไทยผู้รักในศิลปะการแสดงชั้นสูงต่างเฝ้ารอคอยเสมอมาทุกปี เพราะนอกจากจะได้ชมความงามของฉากที่สุดแสนอลังการวิจิตรการตาถึง หก ฉากสำคัญด้วยกันแล้ว นั่นก็คือ ฉากที่หนึ่ง ขัตตาทัพหรือฉากท้องพระโรงกรุงโรมคัน ฉากที่สอง พลับพลาพระราม ฉากที่สาม สนามรบ ฉากที่สี่ ข่าวศึกท้องพระโรงกรุงลงกา ฉากที่ห้า เสียพิธีและฉากที่หก สอนพรหมาสที่งดงาม สะกดทุกสายตา รวมถึงเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับที่สุดวิจิตรบรรจง ท่าไร่รำที่งดงาม ได้ฟังบทร้องที่แสนไพเราะ ซึ่งหาดูไม่ได้ในปัจจุบันค่ะ
เอ่อเรารีเมคกับครั้งแรกมันจะเหมือนเดิมไหมบอกไม่เหมือนไม่เหมือนเลย อะไรที่คราวที่แล้วยังไม่พร้อมมีข้อติดขัดหรือว่าข้อบกพร่องก็นำมาแก้ไขค่ะ
การแสดงโขนพระราชทานครั้งนี้ ถือเป็นการรวมตัวของบรรดาศิลปินชั้นครูของเมืองไทย และยังมีเหล่านักแสดง นักร้อง นักดนตรี นักออกแบบเครื่องแต่งกาย ช่างทำฉาก ช่างเทคนิค ช่างตัดเย็บ ช่างปัก ช่างทำเครื่องประดับ และบุคคลอื่นๆ ที่อยู่เบื้องหลังฉาก รวมแล้วกว่า แปดร้อย ชีวิตเลยทีเดียวค่ะ
ก็เด็กของเราก็มีความสามารถที่ในการแสดงนะคะ ก็เข้าเข้าได้กระฉากแล้วก็ปรับตัวเองได้ ก็เรียกว่า พัฒนาไปมากสำหรับผู้แสดงนะคะ
หนึ่งในนักแสดงที่ได้รับคัดเลือกในครั้งนี้ คือน้องเกรฟ นลิตทองอาราม สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ชั้นปีที่หนึ่ง เยาวชนไทยที่ผ่านการคัดเลือกจากเยาวชนทั่วประเทศถึง แปดร้อย คน ให้เหลือเพียง ยี่สิบหก คน ซึ่งน้องเกรฟได้แสดงเป็นหนุมาน สร้างความปลื้มใจให้กับตัวเองเป็นอย่างมากค่ะ
การที่เราจะได้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบหก คนเนี่ยต้องฝ่าด่านอะไรมาบ้างคะ
ต้องฝึกฝนอย่างแรกต้องฝึกฝนบ่อยๆครับ
ค่ะ
แล้วก็พอมาออดิชั่นครั้งแรก ก็จะเป็นพวกพื้นฐานก่อนครับ
ค่ะ
แล้วพอรอบสองก็ติดเข้าไปใน ยี่สิบหก คน แล้วพอรอบสองนี่จะยากหน่อย
ค่ะ
ก็จะฝึกพวกแบบการใช้บท ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน
ตีท่าตามคำร้อง
ใช่
อันนี้ทำได้ไหมคะ ถ้าอย่างเช่น มีอารมณ์แล้วก็ให้ทำท่าตามอารมณ์นั้น
ใช่ครับ
อ่ะสมมุติว่า ดีใจมาก
ดีใจลิงก็จะแบบ
ดีลองลองคะทำไงคะ
หัวเราะ
หัวเราะ
ใช่ครับ
เสียใจมาก
เสียใจ
เสียใจมาก ต้องมีแบบ <laughs> อย่างนี้ด้วยเหรอ
น้ำตา
เช็ดน้ำตา แต่จริงๆคือใส่หัวต้องใส่หัวใช่ไหมคะ
ใส่ ครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ กว่าจะผ่านด่านสุดหินของคณะกรรมการเข้ามาแสดงเป็นตัวเอกในครั้งนี้
คืออะไรคะ
เกณฑ์การคัดเลือกเนี่ยเราจะแบ่งเป็นอ่าสี่ตัวละคร
ค่ะ
ก็คือตัวพระก็คือผู้ชายนะที่เล่นเป็นพระรามพระลักษณ์เป็นเทวดาเนี่ยตัวนางก็คือผู้หญิงนะแล้วก็มีตัวยักษ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีตัวลิงแล้วอาห้าเกณฑ์แล้วก็มีพระละครพระละครสำหรับพวกผู้หญิง
ค่ะ
ถ้าเป็นพระโขนเนี่ยสำหรับตัวเด็กผู้ชายที่เรียน
ค่ะ
เรียนรำนะฮะก็มีห้าห้าตัวห้ากลุ่มห้ากลุ่ม
อ๋อ พระละครนี่คือผู้หญิงแต่งตัวเป็นผู้ชายเป็นพระ
ใช่ผู้หญิงหนึ่งเป็นเทวดานางฟ้าอย่างเงี้ยก็มีห้ากลุ่มห้ากลุ่มเหล่านี้ก็จะคัดเกณฑ์คือให้ทุนพระราชทาน
ค่ะ
อย่างละห้าคน
ค่ะ อ
อ่าอย่างเงี้ยแต่ว่าเกณฑ์คืออะไรเกณฑ์ก็คือว่าดูหนึ่งรูปร่างหน้าตา
ื ม ค่ะ
ของคนที่เหมาะสมกับบทนั้นนั้นสอง
ค่ะ
ทักษะการรำ
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องรำในทักษะของตัวเอก
ค่ะ
เวลาครูเรียกจะมีโจทย์ให้เพราะเพื่อฝึกหัดอะไรมาบ้างเช่นรำตีบท
ค่ะ
รำเพลงหน้าพาทย์ตามกระบวนที่เรียนมาแล้วมันก็จะเห็นนะว่าใครมีทักษะใครมีลีลาใครมีความงามของแต่ละคนและ character ที่เหมาะสมกับตัวละครนั้นๆด้วย
ค่ะ อืม อืม
ในขณะที่วัฒนธรรมจากต่างประเทศเข้ามามีบทบาทในสังคมไทยมากขึ้น ศิลปวัฒนธรรมไทยที่กำลังจะถูกลืมเลือน ยังมีน้องๆเยาวชนกลุ่มนี้ที่เป็นความภาคภูมิใจของบรรพบุรุษไทย เพชรเม็ดงามที่จะมาสืบสานศิลปวัฒนธรรมของชาติให้ชาวโลกได้รับรู้
ใฝ่ฝันในอนาคตจะทำอะไรคะ ครูสอนยักษ์อื้อหือทายถูกเลยไหมนี่ อ๋อ เป็นคนจัดงานแสดงโขน
วรรณสาสมัครสรุตรายงาน